สัมผัสสยอง สวัสดีแฟนๆชาวสัมผัสสยองทุกคนครับ วันนี้ผมมีประสบการณ์ของคนคนหนึ่ง เป็นเหตุการณ์ของรุ่นพี่ในสมัยที่ผมเรียนอยู่มัธยมปลาย ผมชื่อนนท์ครับ เป็นพนักงานออฟฟิศ ตอนนี้อายุ 33 ปี มีลูกชายหนึ่งคนอายุ 13 ปีแล้วครับ ผมเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว หลังจากที่ภรรยาเสียชีวิตไป ตั้งแต่ลูกผมอายุแค่5 ขวบ เลยใช้ชีวิตเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวตั้งแต่นั้นมา แต่มีบางอย่างทำให้ผมรู้สึกแปลกๆ พักหลังมานี้ผมรู้สึกว่า ลูกชายของผมเขาเอาแต่อ่านหนังสืออยู่ในบ้านมากเกินไป ไม่ออกไปเล่นกับเพื่อนแถวบ้านเลย ตั้งแต่เขาขึ้นม.1 มีคืนหนึ่ง เวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่ง ผมลุกขึ้นจากเตียงว่าจะไปกินน้ำที่ห้องครัว ผมเดินผ่านห้องของลูกชาย เห็นห้องลูกชายผมเปิดประตูแง้มเล็กน้อย มีแสงไฟอ่อนๆลอดออกมา เป็นแสงไฟจากโคมไฟโต๊ะอ่านหนังสือของเขาเอง เขายังไม่นอนเลย ผมก็เข้าไปถามว่าทำไมยังไม่นอน เขาเงียบแล้วค่อยๆหันหน้ามามอง คำตอบของเขาทำให้ผมถึงกับตกใจ ทำไมเขาถึงคิดเหมือนผู้ใหญ่ขนาดนี้ เขาบอกว่าเขาอยากเรียนเก่งกว่านี้ อยากเรียนเก่งจนสามารถไปทำงานที่ทำให้ผมสบายได้ ผมนิ่งกับคำตอบ พูดตรงๆสาบานเลยว่าผมไม่เคยบังคับหรือกดดันเขาเลย ผมลูบหัวเขาเบาๆบอกกับเขาไปว่า ไม่ต้องกดดันเรื่องเรียนขนาดนั้นหรอกลูก เรายังเป็นเด็กอายุยังน้อย ตอนนี้พ่อก็ยังมีกำลังพอที่จะเลี้ยงลูกได้ เขาเงียบไม่พูดอะไรต่อ ดูเหมือนว่าลูกชายผมยึดมั่นในสิ่งที่เขาอยากทำ ผมก็เลยบอกว่ามันดึกแล้วเข้านอนก่อนไหม แล้วผมก็เสนอว่าจะเล่าเรื่องบางเรื่องให้เขาฟัง มันอาจจะน่ากลัวหน่อยเพราะเป็นเรื่องผี พอผมพูดแบบนี้เขาก็หลุดคำ เขารีบปิดหนังสือเรียนแล้วไปนั่งที่เตียงของตัวเอง ผมพูดแซวลูกตัวเองว่า อย่างเดียวที่จะทำให้ลูกห่างจากหนังสือได้ก็คงเป็นเรื่องเล่าตลกๆของพ่อใช่ไหมล่ะ แต่ผมคิดในใจว่าเรื่องคราวนี้อาจจะไม่ตลก เขานอนเอาผ้าห่มคลุมตัว ดูตั้งหน้าตั้งใจฟัง ผมจึงบอกเขาว่าเรื่องนี้อาจจะเล่าย้อนไปไกลนิดหน่อย เป็นเรื่องเล่าตั้งแต่ผมยังเรียนอยู่มัธยมปลายเมื่อ17 ปีที่แล้ว เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อตอนที่ผมอยู่ม.4 ผมรู้จักรุ่นพี่คนหนึ่งเป็นรุ่นพี่ผู้หญิง เธออยู่ม.6 ชื่อขิม เธอโดดเด่นเรื่องการเล่นดนตรีไทย เธออยู่ชมรมดนตรี สิ่งที่เธอถนัดและโดดเด่นคือเครื่องดนตรีจะเข้ จริงๆผมรู้จักเธอตั้งแต่ผมอยู่ม.1 เพราะเธออยู่หมู่บ้านเดียวกันกับผม ผมไม่ได้สนิทกับเธอ แต่ชื่อเสียงของเธอโด่งดังจนคนในหมู่บ้านพูดถึง เพราะการเล่นดนตรีไทยของเธอเป็นสิ่งที่ครอบครัวของเธอภูมิใจ ไม่ว่าเธอจะเข้าร่วมการแข่งขันทักษะด้านดนตรีไทยในระดับใดก็คว้าแชมป์กลับมาได้ตลอด จนได้รับคำชื่นชมจากครูและโรงเรียนอยู่บ่อยๆตั้งแต่ม.1 จนถึงม.6 เธอถูกตั้งความหวังว่าจะต้องเป็นที่หนึ่งของประเทศ เพราะในปีที่ผมอยู่ชั้นม.4 เธอเตรียมตัวอย่างขมักเขม้นซ้อมหลังเลิกเรียนจนดึกดื่นทุกวัน ด้วยความที่ตัวผมนั้นไม่ใช่เด็กเรียน ทุกครั้งหลังเลิกเรียนที่ได้ยินเสียงเครื่องดนตรีจะเข้บรรเลงขึ้น ผมกับเพื่อนมักจะไปแอบดูพี่ขิมเล่น พี่ขิมเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดค่อยจา เธอสนใจซ้อมจะเข้มากกว่าไปคุยกับคนอื่น เท่าที่ผมสังเกตเธอแทบจะไม่มีเพื่อนเลย ขนาดเพื่อนในชมรมก็ยังนินทาเธอ จนเมื่อถึงวันแข่งขันมันเป็นวันศุกร์ ในวันนั้นเป็นบรรยากาศที่รู้สึกแปลกๆผมไปโรงเรียนในเช้าที่เต็มไปด้วยเมฆครึ้มฟ้าครึ้มฝน บรรยากาศมันหม่นๆผมรู้สึกใจวิววิวชอบกล มันรู้สึกเหมือนจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น แล้ววันนั้นก็เป็นวันที่ฝนตกหนัก วันศุกร์ผ่านไปจนมาถึงวันจันทร์ ผมเห็นพี่ขิมมาโรงเรียนเช้ามาก ก็เหมือนกับปกติของทุกวันพี่เขาจะมาเช้าแบบนี้ แต่วันนี้ผมสังเกตเห็นบางอย่างที่แปลกไป สีหน้าของพี่ขิมรู้สึกหม่นๆตาก็ดูแดงๆเหมือนร้องไห้ ผมที่เห็นแบบนั้นก็ไม่กล้าเข้าไปทัก ได้เพียงแต่มอง แล้วหลังจากวันนั้นพี่ขิมกลับมาจากการแข่ง ทางโรงเรียนไม่มีประกาศอะไรเกี่ยวกับพี่ขิมเลย ทั้งอันดับหรือการแข่งขันว่าเป็นยังไงบ้าง ทางโรงเรียนเงียบมากจนผิดสังเกต วันหนึ่งผมเดินผ่านห้องพักครู เห็นพี่ขิมยืนอยู่หน้าโต๊ะคุณครูประจำชมรม คุณครูคนนั้นบอกกับพี่ขิมว่า ไม่ต้องคิดมากนะมันระดับประเทศคนเก่งๆก็มาจากทั่วทุกสารทิศ มันเป็นประสบการณ์ให้เธอได้นะขิมไม่ต้องคิดมากหรอก ผมรู้ได้ทันทีว่าการแข่งขันดนตรีไทยของพี่ขิมพี่ขิมแพ้ ผมรู้อีกด้วยว่าพี่ขิมพลาดตกรอบโดยไม่ติด3อันดับแรกเลยด้วยซ้ำ แต่พี่ขิมได้รางวัลชมเชยอันดับที่1คุณครูก็พยายามพูดปลอบใจ แต่ก็นะถ้าเป็นผมก็คงคิดมากเหมือนกัน เพราะหวังเอาไว้มากมายขนาดนั้น คำพูดของคุณครูบอกและปลอบใจนักเรียนแต่การกระทำของโรงเรียนสวนทางกัน ถึงแม้พี่คิมจะไม่ติด3อันดับแรก อย่างน้อยเธอก็ได้ชื่อว่าเป็นที่4ของประเทศ แต่ทางโรงเรียนกลับไม่เคลื่อนไหวในการชมเชยหรือให้กำลังใจพี่ขิมเลย กลับเลือกที่จะเงียบเงียบเหมือนกับว่าไม่เคยพาเด็กนักเรียนไปแข่งขันทักษะดนตรีไทย เหมือนกับสิ่งที่พี่ขิมทำมาทั้งหมดมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นพี่ขิมก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน เป็นคนที่ดุขึ้นเข้มงวดขึ้น เพื่อนและรุ่นน้องในชมรมต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ถูกพี่ขิมกดดันให้ซ้อมดนตรีไทยหนักมาก จนรุ่นน้องบางคนทยอยออกจากชมรม วันหนึ่งหลังจากเลิกเรียน ผมเดินผ่านหน้าชมรมดนตรี ได้ยินเสียงพี่ขิมทะเลาะกับเพื่อนในชมรม ไอ้ขิมมึงอย่ากดดันรุ่นน้องมากเกินไปดิวะ ดูสิน้องม.1 ถึงม.3 ไม่มีใครอยากอยู่ในชมรมเลย ถ้ามึงแพ้ก็แพ้เพราะตัวมึงเองไม่ใช่พวกกูหรือพวกน้องๆสักหน่อย เพราะมึงคิดแบบนี้ไงพวกมึงเลยไม่เก่งเท่ากับกู พวกมึงเลยไม่สามารถไปแข่งได้ พวกมึงเข้าชมรมมาพร้อมกับกูแต่มีแค่กูคนเดียวที่สามารถไปแข่งเป็นหน้าเป็นตาให้โรงเรียนได้ สิ่งที่กูทำกูหวังดีให้พวกมึงเก่งขึ้น ให้เด็กๆรุ่นน้องมันเก่งขึ้นกูผิดตรงไหน คำพูดของพี่ขิมดูจะรุนแรงและถากถางเพื่อนพอสมควร ว่าไม่เก่งเท่าเธอทั้งที่พยายามมาพร้อมกัน เพื่อนคนนั้นก็ไม่เถียงอะไรพี่ขิมต่อ ตะโกนพูดคำสุดท้ายก่อนจะเดินออกไปด้วยท่าทีหงุดหงิดโดยไม่หันกลับมามองพี่ขิมอีกเลย ถ้ามึงคิดว่ามึงเก่งคนเดียวมึงดีคนเดียว มึงก็อยู่ไปเลยคนเดียวในชมรมนี้อีขิม หลังจากนั้นผมก็ไปส่องดูจากนอกห้อง ผมเห็นพี่ขิมร้องไห้เดินไปที่จะเข้ตัวที่เธอใช้ฝึกซ้อมประจำเธอทั้งร้องไห้ทั้งเล่นไปด้วย ตอนนั้นผมอยากจะเข้าไปหาเธอ แต่พอคิดอีกทีปล่อยให้เธออยู่คนเดียวนะตอนนั้นคงจะดีที่สุดผมคิดแบบนั้น ผมกลับบ้านไปด้วยความคิดมากมายในหัว ผมไม่ได้อยู่ชมรมดนตรี แต่ความขัดแย้งและเสียงนินทามันทำให้ผมรู้เองโดยไม่ต้องพยายามเอาตัวเข้าไปเกี่ยว ช่วงเย็นผมเดินผ่านตลาดผมได้ยินเสียงซุบซิบเกี่ยวกับพี่ขิม ชาวบ้านปากตลาดบางคนพอได้ทีก็นินทาจนไม่มีความเกรงใจ ว่าพี่ขิมสารพัดเกี่ยวกับการแข่งขันระดับประเทศที่พี่ขิมได้แค่รางวัลชมเชย สิ่งที่ครอบครัวของพี่ขิมเคยภูมิใจ ตอนนี้กลับกลายเป็นเสียงนินทาของชาวบ้าน ผมไม่รู้หรอกนะว่าครอบครัวของพี่ขิมตอนนั้นคิดอะไรหรือทำอะไรกับพี่ขิมบ้าง เช้าวันรุ่งขึ้นผมตื่นสายเพราะอ่านหนังสือการ์ตูนจนดึก ผมตื่นขึ้นมาก็ 7:30 กว่าจะทำอะไรเสร็จก็ปาไปแล้วจะ 8 โมง ผมรีบมาโรงเรียนแต่ผมก็เห็นบางอย่างผิดปกติ ผมเพิ่งเห็นรถกู้ภัยและรถตำรวจออกจากโรงเรียนไป ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเหมือนจะมีเสียงคนพูดเกี่ยวกับบางอย่างในห้องดนตรีไทย แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไร ผมรีบวิ่งเข้าไปในโรงเรียนเพราะสายมากแล้ว พอพักเที่ยงผมก็นั่งกับกลุ่มเพื่อนของตัวเอง แล้วถามพวกมันว่า เฮ้ยพวกมึง เมื่อเช้านี้เกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมกูเห็นรถกู้ภัยกับรถตำรวจออกจากโรงเรียนเราตอนที่กูวิ่งมาถึงโรงเรียนพอดี หลังจากผมถามเพื่อนของผม 2-3 คนก็นั่งมองหน้ากันก่อนจะพูดว่า กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ตอนที่กูมาโรงเรียนกูก็เห็นรถกู้ภัยกับรถตำรวจ เห็นคุณครู 2-3 คนกับผอ.กำลังคุยกับตำรวจอยู่ แทบไม่มีใครรู้เรื่องอะไรเลยเว้ย หลังจากนั้นผมก็ปล่อยให้ความสงสัยนั้นค่อยๆหายไปเอง เพราะผมเองก็ไม่ได้เป็นคนที่ต้องจี้ให้ตัวเองรู้ขนาดนั้น ช่วงนั้นเป็นช่วงใกล้กีฬาสีด้วยมันเลยทำให้ผมโฟกัสไปที่กีฬาสีมากกว่าเรื่องของรถกู้ภัยกับรถตำรวจ ผมเป็นนักกีฬาฟุตบอล ผมอยู่ซ้อมจนถึงเย็นทุกวัน ในทุกๆวันนั้นช่วงประมาณ 1 ทุ่มผมมักจะได้ยินเสียงดนตรีไทยเป็นเครื่องสาย จะแค่ดีดเป็นเพลงเบาๆลอยมาตามลม ผมคิดว่าพี่ขิมคงซ้อมหนักเหมือนทุกวัน วันหนึ่งขณะที่ผมกำลังซ้อมฟุตบอลกับเพื่อนๆเวลา6 โมงใกล้จะ1 ทุ่ม ด้วยความเป็นเด็กผู้ชายบ้านใกล้โรงเรียน กลับบ้านดึกเพราะซ้อมกีฬาเป็นเรื่องปกติ ตอนนั้นผมได้ยินเสียงจะเข้บรรเลงขึ้นมา ผมก็ถามเพื่อนที่ซ้อมฟุตบอลด้วยกันว่า เฮ้ยพวกมึงว่าเดี๋ยวนี้พี่ขิมเล่นดนตรีเพราะขึ้นหรือเปล่าวะ แบบว่าแกเล่นเก่งอยู่แล้วเพราะอยู่แล้วแหละ แต่ว่ากูรู้สึกช่วงนี้แกเล่นดึกมากอะ หลังๆมานี้6:30ก็เริ่มได้ยินเสียงเพลง แล้ววันนั้นกูกลับบ้านหลังพวกมึง กูได้ยินเสียงจะเข้ชัดมากเว้ย มันเพราะมากนะเว้ย แต่มันเสียงดังมากพี่แกซ้อมหนักมากๆเลยว่ะ สงสัยแกเสียใจที่แกแพ้แล้วได้ที่4ในการแข่งขันระดับประเทศตอนนั้นมั้ง หลังจากที่ผมพูดจบเพื่อนผมบางคนก็มองหน้ากัน รุ่นพี่ที่เล่นฟุตบอลด้วยก็ทำสีหน้าแบบลุกลี้ลุกลน ก่อนที่รุ่นพี่จะออกคำสั่งให้พวกผมเก็บของแล้วแยกย้ายกันกลับบ้าน ผมพยายามถามนะว่าเป็นอะไรแต่ก็ไม่มีใครตอบผมเลย ตอนนั้นเหลือแค่ผมคนเดียว ผมคิดว่าพวกเขาแกล้งผมหรือเปล่า ผมไม่สนใจ จนเวลา1 ทุ่มเสียงจะเข้ก็ดังขึ้นทั่วโรงเรียน ผมย้ำอีกครั้งว่าเสียงจะเข้ดังทั่วโรงเรียน มันไม่ได้มาจากทิศใดทิศหนึ่ง ไม่ได้มาจากห้องดนตรีไทย มันดังก้องกังวาน เสียงเพลงจะเข้นั้นมันไพเราะมากแต่ก็เศร้ามากเช่นกัน เหมือนกับคนที่บรรเลงเพลงนี้เศร้าโศกเป็นอย่างมาก บรรยากาศของโรงเรียนที่มืดลง มีแค่แสงไฟจากสนามบอลและแสงไฟตามเสาไฟในโรงเรียนบ้างประปราย ลมเย็นๆพัดที่ท้ายทอยจนผมรู้สึกหนาวขนลุกแปลกๆผมเดินไปสำรวจที่ห้องดนตรีไทยเพื่อดูว่ามีใครอยู่หรือเปล่า พอผมเดินไปถึงหน้าห้อง ผมก็ได้ยินเสียงจะเข้บรรเลงดังขึ้นกว่าเดิม แต่ที่น่าแปลกคือห้องล็อกจากด้านนอก ผมสงสัยมากเลยตอนนั้นว่าเกิดอะไรขึ้น มีใครเปิดแผ่นบันทึกเสียงแล้วลืมปิดหรือเปล่า ห้องชมรมดนตรีจะเป็นห้องชมรมที่อยู่ด้านล่างของอาคารเรียน อยู่ตรงหัวมุมบันได ฝั่งตรงข้ามของประตูห้องจะเป็นหน้าต่างทึบทั้งหมด ข้างๆประตูจะเป็นหน้าต่างบานเกล็ดสามารถส่องเข้าไปด้านในได้ ซึ่งผมก็ตัดสินใจส่องเข้าไปในห้อง ตอนแรกผมไม่เห็นอะไรในห้องเลย เห็นแค่เครื่องดนตรีจะเข้ตั้งอยู่เดี่ยวๆกลางห้อง ผมไม่สังเกตเลยว่าเสียงของจะเข้นั้นจบลงตอนไหน มารู้ตัวอีกทีก็ตอนรู้สึกเหมือนมีใครเดินผ่านหลัง พอหันไปมองข้างหลัง แล้วหันกลับมามองในห้องผ่านหน้าต่างบานเกล็ด ผมก็เห็นเงาบางอย่างนั่งอยู่กลางห้อง นั่งดีดจะเข้อยู่ พอจ้องมองไปเรื่อยๆก็สังเกตเห็นว่าเงานั้นเล่นจะเข้ดังขึ้น ท่วงท่าการดีดก็แรงขึ้น ตัวสั่นกระตุก เงาที่ดีดจะเข้นั้นมีอาการสั่นเหมือนคนสะอึกสะอื้นร้องไห้ ผมรู้สึกแปลกๆเริ่มใจไม่ดี สักพักร่างเงานั้นค่อยๆหันมามองผม แต่มือก็ยังเล่นจะเข้ไม่หยุด เสียงร้องไห้ค่อยๆดังขึ้นแทรกเสียงจะเข้ เสียงเพลงบรรเลงพร้อมกับเสียงร้องไห้ที่เหมือนจะขาดใจ แล้วผมก็ได้ยินเสียงพูดวนซ้ำไปซ้ำมาว่า ทำเต็มที่แล้ว ฉันทำเต็มที่แล้ว ฉันไม่อยากแพ้ ในขณะที่ผมทำตัวไม่ถูก ร่างเงานั้นก็กรีดร้อง เสียงจะเข้ก็เริ่มเพี้ยนเป็นเสียงจะเข้ที่เหมือนคนดีดแบบมัวๆแรงๆตามอารมณ์ความหงุดหงิด มันทำให้ผมสะดุ้งถอยห่างจากหน้าต่างบานเกล็ด ผมยืนหอบหายใจเหงื่อท่วมตัวทั้งที่อากาศรอบตัวผมตอนนั้นเย็นมาก ผมตั้งสติพยายามมองเข้าไปในห้องนั้นอีก ทุกอย่างในห้องเงียบมากว่างเปล่ามีจะเข้ตั้งอยู่กลางห้องเหมือนเดิม ทันใดนั้น ผมก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากด้านหลัง เป็นเสียงผู้หญิงซึ่งผมจำได้ว่าใคร นั่นคือเสียงของพี่คิมเธอถามผมว่า ทำไมยังไม่กลับบ้าน ดึกแล้วนะ พอได้ยินเสียงนั้นผมก็โล่งใจหันไปหาต้นเสียง แต่พอผมหันไปเท่านั้นแหละเป็นพี่ขิมจริงๆแต่เป็นพี่ขิมที่น่ากลัวมาก พี่ขิมตัวขาวซีดขาไม่ติดพื้นเธอลอยอยู่มีเชือกคล้องคอ เธอมองมาที่ผมด้วยสายตาที่เหมือนกับปลาตาย ที่คอมีรอยม่วงช้ำตามรอยเชือก แต่ปากยังขยับถามเหมือนเดิมว่าทำไมผมยังไม่กลับบ้าน หลังจากที่ผมเห็นภาพนั้นของพี่ขิม ผมก็ร้องด้วยความตกใจอย่างสุดขีด แล้วภาพก็ตัดไป ผมตื่นขึ้นมาในบ้านของตัวเอง พอผมตื่นขึ้นมาก็เห็นตัวเองนอนซมอยู่ที่เตียง พร้อมกับแม่ผมที่นั่งอยู่ข้างๆ พอแม่เห็นผมตื่น แม่ก็พยุงผมขึ้นนั่ง ผมถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมผมถึงอยู่บ้านในสภาพแบบนี้ได้ แม่ของผมเล่าว่าผมถูกภารโรงแบกมาส่งถึงที่บ้านในสภาพตัวร้อนจัดเหมือนเป็นไข้ แม่บอกว่าภารโรงเห็นผมนอนอยู่หน้าห้องดนตรีไทย แม่ของผมก็ถามว่าผมไปเล่นพี่เรนอะไรมาหรือเปล่า ผมตอบแม่ไปด้วยสีหน้าที่อ่อนล้าและกลัว เล่าเรื่องที่ผมเจอให้แม่ฟัง ผมพูดต่อไปประมาณว่าผมอาจจะละเมอหรือเห็นภาพหลอนไปเองก็ได้ แต่แม่ของผมก็รู้สึกไม่ดี สีหน้าของแม่แสดงออกอย่างชัดเจน ก่อนที่แม่จะบอกกับผมว่า ลูกอาจเห็นบางอย่างจริงๆก็ได้ พี่ขิมน่ะเขาเสียไปแล้วนะ เขาเพิ่งเผาไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เอง ส่วนเหตุผลที่พี่ขิมเสียนั้น เขาเล่าว่าเธอผูกคอตายกลางห้องดนตรีไทย เพราะแม่ของผมรู้จักกับแม่ของพี่ขิม แม่เล่าว่าในวันที่พี่ขิมเสียชีวิต ร่างของพี่ขิมถูกพบในห้องดนตรีไทย ในสภาพแขวนคอตัวเองอยู่กลางห้อง ห้อยอยู่เหนือจะเข้เครื่องดนตรีประจำตัวของเธอเอง ซึ่งแม่พี่ขิมก็ไม่ได้ติดใจการตายของลูกตัวเอง เพราะเห็นว่าอาจจะเป็นเพราะความเครียด ความกดดันต่างๆทำให้พี่ขิมคิดสั้น ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้น ผมก็ไม่เคยอยู่ในโรงเรียนเกิน6 โมงเย็นอีกเลย พอผมเล่าเสร็จ ผมหันไปมองลูกชายของตัวเอง ก็เห็นเขาเอาผ้าห่มมาปิดครึ่งใบหน้า ฟังเรื่องเล่าของผมอย่างตั้งใจ แล้วก็กลัวไปด้วย ลูกชายของผมถามต่อว่า แล้วผมจะได้เจอกับพี่ขิมอีกไหม ผมเอามือลูบหัวของเขา เห็นว่าเขาเริ่มกลัวมากขึ้น ผมบอกเขาว่า หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้เจอพี่ขิมอีกเลย แล้วเขาก็พูดว่า ถ้าผมขยันมากๆ ผมจะเป็นแบบพี่ขิมใช่ไหมครับ ผมไม่ปล่อยให้ลูกผมถามมันไปมากมายกว่านี้ ผมรีบตอบปฏิเสธ บอกเขาไปว่า การที่ลูกขยันนั้นไม่ใช่เรื่องผิด แต่การที่ลูกกดดันตัวเองมากเกินไป ทั้งที่ตัวลูกเองยังอายุแค่13นั้นพ่อเป็นห่วง ซึ่งพ่อภาคภูมิใจในตัวลูกมากที่ลูกคิดอะไรได้เยอะขนาดนี้ แต่ถ้าตัวของลูกนั้นจะเป็นเหมือนกับพี่ขิมพี่ที่อยู่ในเรื่องเล่าของพ่อพ่อจะไม่ยอมเด็ดขาดแล้วจะไม่ให้อภัยตัวเองด้วย พ่อคงเป็นพ่อที่ผิดพลาดที่ทำให้ลูกต้องกดดันตัวเองทั้งที่อายุแค่นี้ ลูกรู้ไหมเมื่อวันก่อน พ่อเห็นเพื่อนๆของลูก พ่อไปถามว่าทำไมไม่มาเล่นกับลูกเลย ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาอยากเล่นกับลูกมากๆแต่ลูกน่ะไม่ยอมออกไปเล่นกับพวกเขาเลย เขาบอกว่าลูกเอาแต่บอกว่าจะทำการบ้านอ่านหนังสือไม่มีเวลาเล่นด้วย การบ้านก็ทำแป๊บเดียวอ่านหนังสือก็มีเวลาอ่านตั้งเยอะแยะ ออกไปเล่นนอกบ้านกับเพื่อนบ้างก็ได้นะลูกพ่อไม่ว่าหรอก หลังจากพูดไปแบบนั้นเขาก็พยักหน้าตอบรับ ผมดีใจที่เขาเข้าใจได้ แล้วบอกเขาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะเข้านอนว่า ไม่ว่าตอนนี้หรือตอนไหนการยึดติดในความสมบูรณ์แบบการไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ จนทำให้ตัวเองจมอยู่กับความเสียใจกดดันตัวเอง มันก็เหมือนสายของเครื่องดนตรีที่หย่อนไปก็ไม่ดีเสียงที่เปล่งออกมาไม่เพราะ สายที่ตึงไปก็ไม่ดีมันพร้อมที่จะขาดได้ทุกเมื่อ ทุกอย่างต้องอยู่ในความพอดีนะลูก ลูกชายของผมเขานิ่งไปเล็กน้อยเหมือนกำลังทบทวนคำพูดของผมอยู่ จากนั้นเขาค่อยๆดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมตัว พอเห็นแบบนั้นผมก็ยิ้มบอกราตรีสวัสดิ์ลูก แล้วปล่อยให้เขาคิดทบทวนตัวเองในค่ำคืนที่เงียบสงบนี้ หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง